ตักใส่ชามเสิร์ฟดูครับ จะน่ากินขนาดไหน โอ้โห โอ้โห ปลาสดๆ น่ากินครับ นี่ไง เป็นรสเข้มข้นนะครับ แกงปลาเก๋า สูตรเข้มข้นสไตล์ปักษ์ใต้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห น่ากินครับ น่ากินมาก เน้นๆเลย เน้นๆเน้นๆเอาตักปลาชิ้นหนึ่งโชว์หน่อย โอ้โห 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 น่ากินไหมครับ วันนี้ Lung joi จะมาทำเมนูนะครับ แกงส้มนะครับ ปลาเก๋านะครับ Lung joi ใช้ปลาเก๋า2ตัวนะครับ 2ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่แค่70 บาทนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของผักนะครับ Lung joi ใช้มะเขือเปราะนะครับ6ลูกนะครับ แล้วก็ใช้ผักกวางตุ้งนะครับ ประมาณ4ต้นนะครับ แล้ว Lung joi หั่นแล้วก็ แช่น้ำเกลือไว้นะครับ เพื่อล้าง สารเคมีแล้วก็ทำให้ผักนะครับ คงรูปนะครับ ไม่ดำนะครับ Lung joi ใช้มะนาวนะครับ มะนาวประมาณ6ลูกเล็กๆนะครับนี่ Lung joi ขันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ7ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ความเปรี้ยวนะครับ ก็ตามชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อยนะครับ ส่วนเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกง Lung joi ตำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอละลายเครื่องนะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ละลาย ใส่เข้าไปนะครับ นี่เคล็ดลับความอร่อยนะครับ ต้องล้างครกนะครับ ต้องล้างครก ล้างให้หมดนะครับ นี่ ก็ปิดฝาไว้นะครับพอน้ำเดือด Lung joi ก็ต้องจะใส่ปลานะครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ปลา นะครับปลาเก๋านะครับ พยายามอย่าให้น้ำหล่นลงไปนะครับ นี้พอดีผมล้างแล้วก็เสด็จน้ำมาแล้วนะครับ ใส่ปลาเก๋าลงไปนะครับ ก็ ต้มไปสักพักนะครับพอน้ำเดือดนะครับ พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะครับก็ ใส่ผักแล้วก็ ปรุงนะครับ ปรุงรสตามชอบนะครับ โอ้เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วคราวนี้ก็เติมผักลงไปนะครับ ใส่ทีหลังนะครับ ผักนี้ก็เลือกตามชอบนะครับก็ใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้นะครับตามชอบนะครับ ช่วงใส่ผักเสร็จก็ปรุงรสได้นะครับเพราะว่า ใส่น้ำมันมะนาวไปเลยนะครับ ออกจะออกรสเปรี้ยวหน่อยนะครับเปรี้ยวเค็มนะครับหลักๆนะครับ โอ้น่ากินมากนะครับ แป๊บเดียวก็สุกนะครับพอ สัก ปิดฝาหม้อไปก็แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ ผมขอชิมรสดูนะครับว่ารสมันจะออกยังไงนะครับ อ่อนเค็มไปหน่อยนึงนะครับ เติมน้ำปลาสัก1ช้อนนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ปรุงรสตามชอบนะครับ โอ้ผักสดน่ากินมากครับ ความอร่อยของแกงส้มนี่ครับอยู่ที่ ของที่เราใช้สดหรือเปล่านะครับปลาสดผักสด รสชาติ โอเคแล้วครับ เคี่ยวเค็มนำนะครับเผ็ด เดี๋ยวขอน้ำปลาอีกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนผมตำเครื่องนะครับใส่เกลือไปนิดเดียวเองนะครับ อันนี้พอดี แกงหม้อใหญ่ไป เราก็เลยต้องเติม เทคนิคคือเราต้องมาเติมเครื่องปรุงทีหลังนะครับ เค็มหวานยังไงก็มาเติมทีหลังนะครับอย่าเติมไปครั้งแรกทีเดียวให้มัน นะครับ เพราะว่าถ้าเติมไป เค็มแล้วนี่แก้ไขยากนะครับแกง โอ้ปิดฝานะครับรอเดือดอีกรอบนะครับ โอ้สุกแล้วครับ ว้ายร้อน โอ้โหน่ากินมากครับน่ากินมากเดี๋ยวตักใส่ชาม ตักใส่ชามเสิร์ฟดูครับ จะน่ากินขนาดไหนโอ้โห โอ้โหปลาสดๆน่ากินครับ นี่ไง เป็นรสเข้มข้นนะครับ แกงปลาเก๋า สูตรเข้มข้นสไตล์ปักษ์ใต้นะครับเสร็จแล้วนะครับ โอ้ โหน่ากินครับน่ากินมาก เน้นๆเลย เน้นๆเน้นๆเอาตักปลาชิ้นหนึ่งโชว์หน่อย โอ้ โอ้โห โอ้โหน่ากินไหมครับ แกง ปลาเก๋า รสเข้มข้นนะครับ สไตล์ปักษ์ใต้นะครับ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับน่ากินไหมครับน่ากินไหมครับ